สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรเศรษฐ์ บัณฑุชัย ศัลยแพทย์กระดูกและข้อ เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์กีฬาและการผ่าตัดส่องกล้อง เอ็นไขว้หน้าขาด ไม่ผ่าตัดแล้วจะเป็นอย่างไร หลายคนมีภาวะเอ็นไขว้หน้าขาดแต่ไม่อยากผ่าตัด บางคนกลัวเข็ม บางคนกลัวค่าใช้จ่าย บางคนกลัวเรื่องคำว่าผ่าตัด ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าไม่ผ่าตัดแล้วจะเป็นยังไง ความเสี่ยงของเอ็นไขว้หน้าขาดและไม่ผ่าตัดคือ หนึ่ง เข่าอาจจะมีการบาดเจ็บต่อกระดูกอ่อนและหมอนรองข้อเข่าเพิ่มขึ้น สอง เข่าอาจจะเสื่อมเร็วขึ้นได้ สาม มีภาวะเข่าไม่มั่นคงหรือเข่าหลวม ดังนั้น คนที่เลือกไม่ผ่าตัดควรจะเป็นกลุ่มคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ใช้ชีวิตเบาๆ ไม่ได้วิ่ง ไม่ได้กระโดด ไม่ได้ใช้งานที่หนักเกินไป และเป็นคนที่สามารถทำกายภาพเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อรอบเข่าให้แข็งแรง เพื่อชดเชยส่วนเอ็นที่ขาดได้ สรุปคือไม่ผ่าตัดก็อยู่ได้ครับ แต่ต้องถามตัวเองก่อนว่าไลฟ์สไตล์ของเราเหมาะกับทางเลือกนี้ไหม ถ้าไม่แน่ใจสามารถปรึกษาแพทย์เพื่อวางแผนการรักษาร่วมกันได้ครับ